คู่นี้จะชกกันที่สามยกนะคะสองทับสองเหมือนเดิมนะคะ
ดูครับคู่นี้ครับ เดินทางมาถึง คู่มวยคู่ที่เจ็ดของรายการครับแดงนี่ชาริฟ มวยสปอร์ตยิมจากอำเภอมายอปัตตานี น้ำเงินครับฮานามิ ยะรังมวยไทยครับ จากอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีครับ ดาบี้แมนเมืองจังปัตตานีกรรมการชี้ขาดเวทีครับอาจารย์สายันตุ้มสุวรรณ คู่นี้ชกกันในเวทพิกัดน้ำหนักยี่สิบแปดกิโลกรัมครับ นักชกทางด้านมุมแดงครับเป็น ยอดมวยตระกูลมวยอีกคนหนึ่งเลยครับไม่ว่าจะเป็นเสาเอกพอมาสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นเสาโท แม่ธงชัยน้อยทีมงานของบังมาครับ เมื่อคืนครับไปโชว์ฟอร์มที่สนามมวยเบตง วันนี้พาลูกศิษย์ครับ เจอกับทางด้านของศิษย์เอกของสองทองปียะรังครับฮานามิมวยไทยยะรัง ชื่อฮานามิครับต้องบอกว่าน่ากลัวครับ แต่วันอ้าวโดนเข้าไปเด็กเจ็บกระจับครับก็ ไม่เป็นไรครับเตะกระจับไม่ได้ผิดกติกาครับ แต่ว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะเตะที่จะเตะแต่ว่า เป็นลูกติดพันเป็นลูกติดพันครับเอาเสียบเข้าไป แยกออกมากลางเวที อาจารย์สายันกับมือชกยังไงดีครับ พยายามจะถีบครับชาติ ปาดเจอซ้าย เข้าไปครับไม่ ตันแล้วก็ ต่อยหมัดขวาเข้าไปได้ แยกออกมาครับนี่คือ อ้าวเตรียมจะการขวาออกแล้วทางด้านของชาริตเตะขวาเข้าไปครับทางด้านของโอ้ยโดนปัดขวาครับชาริตตามหมายเหมือนกันแม่ ลูกพี่ที่มุมครับเสาเอกพอมาสัมผัส ยอดมวยดังในอดีตครับสมัยเป็นมวยรามของปัตตานีเอาหมดยกครับ เออคุณเข้าเสาทนเลยครับยอดมวยดังในอดีตครับ ลูกพี่ของชาริต ขุนสองร้อยปีนี่ครับสร้างมวยผู้หญิงหลายต่อหลายคนครับ นี่เป็นพี่เลี้ยงให้กับทางด้านของฮานามิครับแม่ตัวเล็กครับเจ้าแลมโบ้ครับ วันนี้ไม่ได้โชคครับ ก็วันนี้โชคครับอ้าวเป็นพี่เลี้ยงให้กับทางด้านของชาริตยกที่สองครับ ดูการยืนมวยการโจนมวยครับ ดึงครับ สายตาคอยจ้องครับ อ้าว มวยไทยต้อง มีหัวจิตหัวใจครับต้องสู้ครับ อ้าว พร้อมกับ แม่สมองมวยไอคิวมวยครับผสมผสานเข้าไป อ่าครับถูกถูกโจในท่านั้นของเจ้าชาญฤทธิ์ครับ ยี่สิบแปดกิโลจากมาโยปัตตานีแดงน้ำเงินนี่ เมืองลูกหยีปัตตานีครับ บ้านใกล้เรือนเคียงครับหรือว่าดาร์บี้แมตช์เมืองปัตตานี กรรมการชี้ขาดบนเวทีสัน รุ่งสุวรรณครับ เตะขวาเข้าไปแม่เสียบไม่เสียบก็แล้วเสียบเข่าซ้ายเอาล็อกครับอ้าวโดนทางด้านของฮานามิตีเข่าขวาครับต่างฝ่ายต่างไม่ยอม ขยับขยับ เอาการยืนมวยการโจนมวยถือว่ายืนได้ดีครับ เอาความเป็นมวยครับ โอ้ไม่แพ้กันเลยครับคู่นี้ครับฮานามิเตะขวามุดเข้าไปพยายามจะเล่นงานวงใน ประกบวงในโดนทางล่างโอ้ยกระทุบขวาดอกนี้ครับ แรงๆเข้าไป อ้าว ดูครับเตะขวาโดนบัง อ้าวเตะขวาอีกแล้วครับทางด้านของชาญฤทธิ์เอาดึงเข้ามาครับพลิกเตะขวาปืนทีบอีกแล้วแม่ทันครับ ความไวอยู่ที่หน้าของชาญฤทธิ์ ในขณะที่ทางด้านของฮานามิพยายามจะเดินชนอย่างเดียว เอาเข้าไปพับครึ่งครับ รับประทานเข้าของทางด้านของ เจ้าชาญฤทธิ์เอาโดนอีกแล้ว แย่ครับแย่ กรรมการชุดนี้ครับ ชุดวรวุฒิโปรโมชั่น โดยนำทีมโดยอาจารย์วรวุฒิรัตนบดีเดินเข้าไปครับหมดยกครับฝากไว้ก่อนเพื่อนเดี๋ยวกลับมาครับผมก็เหมือนกันครับเป็นผู้บรรยายครับไม่รู้วันไหนโดนนายไล่ออกทุกทีครับไปไม่หยุดเหมือนกัน อ่ะคู่ต่อไปครับคู่ต่อไปเลย เอาร่วมด้วยช่วยกัน นี่ครับ เมื่อคืนอยู่ที่เบตงวันนี้มาที่ทางโลประเดิมนี้ไปที่สงขลาเอ้าไม่รู้เลยครับ ลูกเมียที่บ้านจะอยู่ยังไง เอ่อ คุณดอนครับอยู่ไหนครับผมด้วยครับคุณดอน เสมือนเทพครับมาที่มุมโฆษกด้วยครับเสมือนเทพ แล้วก็จีวรครับ สมรเทพครับ กับ เพชรงามครับมารายงานตัวด้วยครับมาที่มุมโฆษกด่วนครับ บนเวทีครับชมกันต่อครับยกสุดท้ายจะไปไหน ชาญฤทธิ์แดงน้ำเงินนี่ฮานามิครับ ชื่อคลื่นใหญ่ครับ ชื่ออันตรายน่ากลัวนักชกกางเกงสีดำ อยู่ทางด้านมุมน้ำเงินครับดำทั้งคู่ครับนุ่งกางเกงสีดำทั้งคู่ สังเกตกันที่นวมครับ เอาทำได้ทำไปครับเดี๋ยวมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งครับคิดผิด เอา หมดยกแล้วครับ รับไปคะแนนท่านแรกจากอาจารย์วรวุฒิรัตนบดีพิษณุอากาศสภาท่านสุดท้ายครับยะโกเป็นบัตรจะไปไหน หันไปทางด้านมุมแดงครับ ชาญฤทธิ์ มวยสปอร์ต
ชาญฤทธิ์สปอร์ตยิมค่ะ
ยิมครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนฮานามิ ยะรังมวยไทย
ขอแสดงความยินดีนะคะกับ ชาญฤทธิ์มวยสปอร์ตยิมมายอนะคะ แล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับฮานามิยะรังมวยไทยยะรังปัตตา